ดูกันต่อครับ ตอนนี้ฝั่งของ น้องคิมนะครับ เลือกมีหน้า DRC แล้วก็น่าจะเป็นลาวิลหรือเปล่าครับ ส่วนของฝั่งของทีมนะครับ เลือก วีล่านะครับ แล้วก็ทอน ลาวิลด้วยครับ
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายเลือก
ลาวิลมาแล้วครับ
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบน
โตโต้จะเลือก แก๊กหรือเปล่าครับ แก๊กปะทะมีหน้าก็สนุกครับ
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายแบน ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบน ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายแบน ทีมสีแดงเป็นฝ่ายเลือก ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายเลือก ทีมสีแดงเป็นฝ่ายเลือก
ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายเลือกตัวกันครบแล้วนะครับ ฝั่งของทีมน้องคิมประกอบด้วยมีน่า ลาวิล ดีอาซี่ โอเมน และก็เวเลสนะครับ ส่วนของฝั่ง ทีมนะครับประกอบด้วยบูคอง โวคาบ ชอน แก๊ก และก็วีล่านะครับ มาดูครับเกมที่ 2 ใครจะเก็บชัยชนะได้นะครับสำหรับทีมน้องคิมเก็บชัยชนะได้ก็จะเป็นแชมป์ทันทีและได้เป็นตัวแทนในแข่งขันต่อนะครับ ส่วนทีมของทีมนะครับถ้าชนะได้ก็มีเกมที่ 3 นะครับ ต้องไปวัดกันนะครับ
เหลืออีก10 วินาที ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ยินดีต้อนรับสู่ ROV E-SPORT KHONBURI SCHOOL นะครับคัดเลือกตัวแทนเพื่อไปแข่งขันต่อในระดับ
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
จังหวัดต่อไปนะครับเป็นรอบชิงชนะเลิศ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เกมที่ 2 นะครับ การพบกันระหว่างทีมน้องคิม ฝั่งสีน้ำเงินนะครับ ประกอบด้วย เดียซี่ โอเมน เวเลส ลาวิล และมีน่านะครับ ส่วนทีมนะครับ ส่วนทีมสีแดงนะครับ ชื่อทีมว่าทีมนะครับ ประกอบด้วยวีราทอนโวคาบแก๊ก แล้วก็ บูคองนะครับ ต้นเกมมันจะเป็นยังไงครับ เกมที่แล้วนี่เปิดเกมมานี่โอ้โหเวทป่ากันทั้งคู่นะครับ เกมนี้จะมีปะทะกันตั้งแต่ต้นเกมหรือเปล่าครับ ยังนะครับ ยังไม่มีปะทะกันครับรอบนี้ แก๊กดึงแต่ไม่โดนนะครับ นี่โดนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ขออภัยเมื่อกี้ เหมือนโดนแต่โดน มีหน้าดึงกลับหรือเปล่าครับ เอาแล้วครับ โอ้โหโดน แก๊กโดน แต่เอาแล้วครับ โอ้โหมีหน้าโดน โอ้ขาดเก็บแล้วลาวิวจะรอดไหมครับลาวิวโดนอีกแล้วครับ โอ้โห double kill ไปครับตอนนี้ โอ้โหแต่ก็ยังโดนครับแหมเวเลสกลับมาได้นะครับ กลับมาเอาได้นะครับ โอ้โหตอนนี้แก๊กโดนครับ โอ้ดีอาซี่ยังเก็บได้ โอ้โหเกมกลับมาสูสีครับ 2-2เอาแล้วครับตอนนี้เอาแล้วครับถอนจะเสร็จเวเลสไหมครับอุ้ยแต่เวเลสเก็บถอนไม่โทษทีครับถอนเก็บเวเลสไปก่อนแล้วโดนดีอาซี่เก็บคืนนะครับ โอ้โหเกมนี้เปิดมาสูสีสนุกแล้วครับเกมนี้เอาแล้วครับ เกมนี้รู้สึกจะไม่ค่อยห่างแล้วครับตอนนี้น่าจะมันแล้วครับต้นเกมมานี่เปิดเกมกันสนุกแล้วครับ เมื่อกี้มีการกดไลค์ จากครูบอนะครับ มีกำลังใจมานะครับครูบอนี่เป็นที่ปรึกษา3/9นะครับ เอาละครับดึงแก๊กดึงโดนนะครับช็อตนี้ว่ายังไงครับลาวิวโอ้ยลาวิวถอยแต่มีหน้าช่วยนะครับอุ้ย ulti แต่ไม่โดนนะครับแต่โทษทีแต่ว่ายังไม่ตายนะครับ นี้ลาวิวจะกลับบ้านแล้วครับ ลาวิวกลับบ้านดีกว่าครับเพราะว่าโอ้โหเลือดเหลือน้อยเหลือเกินเมื่อกี้มีหน้าเดินประคองให้นะครับ เกมยังสูสีครับการเงินแล้วก็จำนวนการคิว ส่วนเอสพีดากอนจะโดนเก็บไปนะครับ เอาแล้วครับโอ้โห พี่หมาทรงพลังไหมครับพี่หมาเอาแล้วครับพี่หมาเปิดแล้วครับตอนนี้ว่ายังไงครับอุ้ยแต่ดีอาซี่ดึงครับดึงกลับ เอาแล้วครับโดนไหม ยังครับแต่แก๊กดึงไหมช็อตนี้แก๊กดึงแม่ดึงว่าวนะครับ เอาละครับตอนนี้ เกมสูสีครับ ต้นเกมมาใครบอกว่าทีม เกมที่แล้วแพ้ค่อนข้างจะ ขาดนิดนึงครับแต่เกมนี้ผมว่าได้ใจแล้วครับตอนนี้น่าจะสู้แล้วครับ เพราะว่าแพ้ไม่ได้แล้วครับต้องเอาคืนอย่างเดียวครับ เอาแล้วครับตอนนี้ว่ายังไงครับ ดึงคุกโอ้ดาร์คสเลเยอร์เก็บไปได้ครับตอนนี้โอ้โหสกอร์การเงินเท่ากันแล้วนะครับ 8,700 ทั้งคู่ ตรงกลางว่าไงครับอาบูคองทุบไป1ที2ทีว่ายังไงครับอุ้ยอู้เดียซี่ยังรอดครับแต่เวเลสเข้ามาช่วยครับว่าไงเวเลส อ้าวเกือบจะ เอาแล้วครับดึงมีหน้าดึงโดนครับตอนนี้ช็อตนี้ว่ายังไงครับ วีล่าโดนไหมแต่โดนดูดก่อนดูด แต่ยังเก็บวีล่าไปได้นะครับตอนนี้เวเลสเก็บไป1ครับเอาแล้วครับเก็บไป2ครับ ถอนจะโดนได้ไหมถอนไหมครับถอนไม่ เกือบจ่ายเต็มครับ โอ้โหโดนโอเมนขังลิงไปแล้วครับตอนนี้วูคองโดนเก็บไปครับโอ้โห โอ้โหช็อตนี้นะครับฝั่งของน้องคิมทำได้ดีกว่า ที่ม.6 นะครับ โอ้ยกลับมา Q3 นะครับกลับมาแซง6-3นะครับ โอ้จริงๆฝั่งของทีมน้องคิมนะครับก็เหมือนจะ พลาดพลั้งไปนะครับเมื่อกี้เลือดเหลือน้อยทั้งคู่นะครับ แต่ยังเก็บได้นะครับโอ้โห ลูกเก๋าครับเขาเรียกลูกเก๋า โตโต้รู้หรือเปล่าครับว่าดีอาซี่รออยู่ครับเอาแล้วครับตอนนี้ว่ายังไงครับเวเลสดึงตะเรียบร้อยครับโอ้โห combo กันสวยครับช็อตนี้แต่ว่าพี่หมาจะเอาไหมครับพี่หมาถอยกลับดีกว่าครับพี่หมาบอกว่า โอ้โหเข้าไปถึงป้อมนี่มีสิทธิ์ตายเองครับ โอ้โหด้านบนเก็บ แก๊สไปได้ครับขออภัยครับเปิดดูไม่ทันครับแหมมาจะดูตรงกลางครับไฟกัน2ที่นะครับ อย่างนั้นด้านบนน่า จะเก็บป้อมด้วยครับอ๋อไม่เอาป้อมครับน่าจะมาเอาปรับแดง อุ้ยถอน ถอนอย่างนี้ถอนว่ายังไงครับ ถอนเหลืออยู่ตัวเดียวครับแต่คุมไว้ด้านบน4แล้วครับโอ้ยผมว่าถอนนี่รอดยากนะช็อตนี้ ถ้ารอดได้เดี๋ยวผมขอหลวงพ่อแล้วนะครับโอ้โห เรียบร้อยครับ เช็คคอดูแล้วไม่ได้ใส่พระเพราะฉะนั้นไม่รอดครับ เอาละครับ DRC โอ้ยเกือบโดนแก๊กดึงนะครับช็อตนี้ DRC เลือดเหลือครึ่งแต่แกก็ใจถึงตลอดนะครับ ตรงกลางว่ายังไงแก๊กจะดึงลาวิวได้ไหมครับเดินมาแล้วครับเดินมาแล้ว stun โอ้ไม่เอาครับยังไม่ดึงครับ ดึงโอ้ย เฉียวนะครับแต่โดนไปเลยโอ้เมื่อกี้เหมือนจะโดนนะครับแต่ว่าไม่ได้ครับแหม ยังมีความพิ้วครับสำหรับลาวิว โอ้มีหน้าเดินแล้วครับมีหน้าเดินเช็คแล้วโอ้โหจากตอนแรกสูสีครับตอนนี้เริ่มจากเกมเป็นของ น้องคิมแล้วนะครับ สกอร์การคิวนำแล้วนะครับแล้วก็การเงินดีกว่านะครับโอ้โหมีหน้าเดินเดินไม่สนเลยครับ เอาละครับโอ้ยลาวิวไม่โดนครับ แก๊กเช็คพุ่มครับ มีอะไรครับเอาแก๊กเดินมาอย่างนี้ปีล่าโดนมาอย่างนี้เอายังไงครับแหมอุ้ยเดียซี่ พี่ม้ามาแล้วครับพี่ม้ารอป่าแล้ว แต่มีหน้าเดินโอ้โหไปหาลิงครับ แกลึกเหลือเกิน ด้านบนก็ดุครับด้านบนก็ดุว่ายังไงโอเมน โอเมนนี่เล่นโดยเจ้าอ้ำนะครับเอาแล้วครับโดน 3-1 โอเมนไหวไหมครับโอเมนไหวไหม ดูดแล้วโอ้โห flicker หนีออกมาได้อีกครับโอ้โห เขี้ยวจริงๆสำหรับ โอเมนนะครับหรือเจ้ากายนะครับเป็นคนเล่นนะครับ เอาแล้วครับ stun โดนช่วยเพื่อนมีหน้าโดนป้อมไหมครับโดนป้อมไหมครับเอ้ยโอ้ยแต่ยังหนีไม่ได้โอ้โหนี่ครับความเขี้ยวของ พวกทีมน้องคิมนะครับ ที่ม.6 เรานี่เองนะครับ เล่นดีมากครับ เก็บป้อมกลางไปได้ด้วยนะครับโอ้โหตายยากเหนียวสุดยอดจริงๆครับไม่รู้ว่าตอนเรียนเรียนดีอย่างนี้บ้างไหมครับ แต่รู้สึกว่าพวกพี่เขาเรียนจบหมดแล้วนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะ ส่วนน้องๆม.3 เนี่ยก็จบหมดแล้วนะครับเห็นว่านะ แสดงความยินดีด้วยเช่นกันนะครับไม่รู้จะไปต่อที่ไหนครับ มาแล้วครับตรงกลางว่ายังไงจะมีไฟเกิดขึ้นไหมครับตอนนี้อ้าววีล่าโดนนะผมว่าช็อตนี้วี ครึ่งหลอดแล้วครับ เบียซี่ไม่กล้าเอาเข้าเต็มตัวเพราะเมื่อกี้เพื่อนเข้ามาช่วยนะครับ ป้อมบนว่ายังไงครับป้อมบนว่าป้อมล่างนี่ปล่อยให้มีหน้าเดินเกมครับ ป้อมบนโอเมนเก็บไอ้โอเมนนี่เจ้าอ้ำนี่แกเดินตัวเดียวแกไถได้ตลอดครับเอาแล้วครับตอนนี้ ทุบมาหนึ่งทุบมาสองครับโอ้ยได้ติดขี้ครับเอาโหไม่น่ารอครับเดียซี่โดนเรียบร้อยแล้วครับโอเมนโดนว่ายังไงครับตอนนี้ช็อตนี้ว่ายังไงครับ 4-1 5-1 โอ้ย 5-2 แล้วครับตอนนี้ โอ้โหเวเลสยังรอดครับแต่มีหน้าโดนดึงเอาแล้วครับเวเลสไม่น่ารอดครับช็อตนี้เวเลสเอา มาช่วยครับโอ้โหเวเลสรอดครับ โอ้โหกลายเป็นโวคาบเนี่ยที่ตายนะครับเพราะว่าลาวิวเข้ามาช่วยแต่เพื่อนมีหน้าก็ตายแล้วครับโอ้โหช็อตนี้มันครับ แหม3-2ครับโอ้โห ถือว่าฝั่งทีมทำได้ดีกว่านะครับเมื่อกี้เสียไป2นะครับแต่ว่าสามารถคิวได้3นะครับ เมื่อกี้ต้องชมวอลคาร์บนะครับวอลคาร์บที่ ล้วง DRC ได้นะครับ แต่เกือบทำได้ดีกว่านั้นเกือบเก็บเวเลสได้แต่เวเลสยังเหนียวครับเพราะว่ามี เจ้ามอนนะครับลาวิลที่เล่นลาวิลนะครับเข้ามาช่วยนะครับ
Holy Dragon has been defeated.
เอาลิงเห็นไหมครับเอาลิงช็อตนี้ผมว่าลิงจะโดนไหมครับเรียบร้อยไหมโอ้โหเพื่อนมาช่วยเยอะเหลือเกินครับ ลิงยังรอดไปได้ครับ
A red team tower has been destroyed.
แต่เก็บป้อมล่างป้อมที่2ไปได้ครับเหลือแต่ป้อมใน ป้อมบนก็ป้อม2หายนะครับเอาแล้วครับดึงยอกันผมว่าคู่นี้ไม่เอาจริงแล้วครับ ครับลิงจะตามทุบโอเมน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 โอ้โหรอบนี้ไม่รอดครับ โอ้โห โอเมนทั้งฟิกทั้งอะไรนะครับแต่ไม่รอดครับเอาแล้วเกมนี้สนุกครับ บอกแล้วทีมนี่เป็นทีมที่เจอแข็งก็แข็งครับเจออ่อนก็อ่อนด้วย สนุกครับสมศักดิ์ศรีคู่ชิงแล้วครับ เอาแล้วครับโอ้ยช็อตนี้ว่าไงครับพี่หมาเปิดมาแล้วครับโดดลงมาทีนี้จะเอาใครอุ้ยทำไมยึกยักครับช็อตนี้ แต่ยังหนีไม่ได้ครับตอนนี้แต่ลาวิวก็เก็บแก๊กไปครับตอนนี้โอ้ยลิงล้วงลิงล้วงครับลิงกลับมาทุบลาวิวโอ้โห เอาละครับตอนนี้โอ้โหเดียซี่ แม่ลิงล้วงนะครับเมื่อกี้นี่ลิงแล้วขี้แตกด้วยนะครับ ทำให้เก็บลาวิวไปได้นะครับ เอาละครับป้อมกลางป้อมในป้อมกลางแล้วเวเลสจะได้ไหมครับโอ้เวเลสเก็บวีล่าได้ครับโอ้ยเดียซี่เดียซี่แตกหนึ่งเวเลสเก็บไหมครับอุ้ยโอเมนมาช่วยครับโอ้ช็อตนี้โอ้ครับโอ้ครับโอ้ครับพี่หมาโดนลางไหม โอ้โหใครจะเก็บใครจะเก็บเพิ่มโอ้โห legendary ไปแล้วครับสำหรับเจ้าชายมะละกอหรือเจมนะครับเจนนะครับแหม โอ้โหแกยังโหดเหมือนเดิมครับเกมที่แล้ว เมื่อวานก็โหดวันนี้ก็โหดนะครับแหม legendary แทบทุกวันครับ โอ้โหขอดูสกอร์อีกหนึ่งรอบครับโอ้โห9-1 คิว9ตาย1ครับโอ้โหส่วนฝั่งทีมน้องคิมที่ทำได้ดีนะครับก็จะเป็นทอนแล้วก็ลิงนะครับ รวมถึงวอลขาก็ใช้ได้นะครับ แต่วีล่าใน0-4นะครับโอ้โห ยังไม่มีสกอร์นะครับ วีล่านี่บอกเลยนะถ้ากูเล่นนะไม่อยากจะคุย 07ก็เคยมาแล้ว เอาละครับเก็บ Dark Slayer นะครับ นี่เป็น Dark Slayer ตัวที่2ไม่รู้ว่าไม่น่าพลาดครับน่าจะเก็บได้ เบเลสรอจังหวะครับเบเลสจะปึ๊บจะเก็บ Dark Slayer ครับเรียบร้อย
Has been defeated.
โอ้ย DRC ครับ DRC โหดจังเลย
A blue team tower has been destroyed.
ครับจะไปเอาวีล่าเหรอโอ้โห แต่ว่ายังไงโอ้โหแรงแล้วครับเมดแรงแล้วครับ โอ้ยเก็บไม่ได้ครับวีล่าหนีไปได้ครับ เอาโดนดึงครับ แต่ไม่ดูดนะเมื่อกี้นี่ถ้าดูดมีสิทธิ์ตายนะครับตอนนี้เอาพี่หมาโดดแล้วครับ ดิงว่าไง ดูครับช็อตนี้เอาเช็คพุ่มไปครับแก๊กโอ้โหด้านบนขออภัยครับเปิดดูไม่ทันนะครับแม่มีการไปไฟกันเกิดขึ้น ดิงกาจะไปหลอย DRC แต่ DRC ก็เก็บไปเรียบร้อยครับ เอาแล้วครับถอนมาเอาบ้างครับแต่รู้ไหมรู้หรือไม่ครับว่าเอ้ยมีแก๊กมาช่วยครับแม่
Holy Dragon has been defeated.
DRC กาเก็บทอนนะเมื่อกี้แต่เรียบร้อยครับ นี่4-4เอา4-4ครับตอนนี้น่าสนใจครับจะไปยังไงต่อครับ จะขึ้นบ้านได้ไหม ตอนนี้จะทำเว็บ ล่างกับเว็บกลางนะครับ สตันโดนทอนด้วยโอ้โห แต่ไม่มีเมดนะครับ สำหรับทีมน้องคิม สิงเกิดแล้วนะครับตอนนี้4-5ว่าอย่างไงครับทีมน้องคิงจะขึ้นมาหรือไม่ขึ้นครับน่าจะถอยออกมาก่อนครับเพราะว่าทีมคนน้อยกว่า รอเพื่อนเกิดแล้วครับ DRC โอ้ย แบล็กเช็คพุ่มนะครับ รู้นะครับว่าเขามาเอาบัฟ รู้แต่ทำอะไรไม่ได้นะครับ แต่ก็มีหน้าเดินเช็คกันครับเอาละครับใครดึงได้ก็มีประโยชน์ครับ โอ้โหสตันโดนทอนไหมโดนครับ เอาแล้วครับเวเลสเข้าถึงด้วยครับทีนี้ผมว่าทอนมีแต่ครับยังไม่ถึงครับโอ้โหแต่โอเมนก็ยังเก็บไม่ได้ครับตอนนี้เอาละครับดูดเรียบร้อยแล้วทีนี้ว่ายังไงเวเลส โอ้โหเก็บไปเรียบร้อยครับโอเมนเก็บไป2 double kill เก็บเรียบร้อยครับโอ้โห เก็บไป4ครับช็อตนี้การ fight นี่มันต่างกันจริงๆครับเอาละครับเก็บป้อมบนไม่ได้จะเข้าจบเลยไหมครับ หรือเอาพี่หมาเปิดหมามาแล้วครับต้องสู้ครับหมาต้องสู้ครับหมาต้องสู้ครับทำยังไงหมา โอ้โห 5-1ครับโอ้โห 5-1ไม่ไหวจริงพี่หมาบอกไม่ไหวจริงครับเอาแต่ตายไป2ครับโดนป้อมยิงนะครับ เอาละครับแต่ป้อมยังเข้าอยู่ครับโอ้โหจะเก็บชัยชนะเกมที่2 ยินดีกับทีมน้องคิมด้วยนะครับได้ชนะเลิศนะครับชนะไป2-0 เกมขอแสดงความยินดีด้วยครับ สกอร์การ kill นะครับผมเดาว่าน่าจะเป็นเจ้าชายมะละกอนะครับ ที่เป็น MVP เพราะฟอร์มดุเหลือเกินนั่นนะครับตามคาดเลยครับเวเลสนะครับ สกอร์นะครับ โอ้โหดุจริงๆครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมรับฟังนะครับขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับขอบคุณครับ